สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ทางช่องสวนครัวก็มีเมนูเครื่องในไก่มาฝากกันค่ะ กับเมนูที่มีชื่อว่าตับไก่ผัดกระเทียมพริกไทยค่ะ วัตถุดิบที่เราจะต้องใช้ในวันนี้นะคะ หลักๆก็จะมีตับไก่ค่ะ อันนี้เป็นตับไก่ที่เรานำไปขยำเกลือแล้วก็นำไปล้างน้ำออกให้สะอาดเพื่อลดกลิ่นคาวนะคะ เราใช้ทั้งหมด สองร้อย กรัมค่ะ หอมใหญ่ ห้าสิบ กรัมค่ะ พริกไทยอ่อน สามสิบ กรัมค่ะ รากผักชี สาม ราก แล้วก็กระเทียมไทย หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ ซอสหอย สาม ช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาว หนึ่ง ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาล ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็นมสด หนึ่งร้อย มิลลิลิตรค่ะ เมื่อเราทราบส่วนผสมต่างๆแล้วนะคะ เราก็จะไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากนำตับไก่นะคะ มาหมักด้วยนมสดค่ะ นมสดจะช่วยทำให้ตับไก่ของเรานะคะ นุ่มแล้วก็ไม่แข็งกระด้างเวลาที่เรานำไปผัดนะคะ หมักทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีค่ะ ระหว่างที่เราหมักตับอยู่นะคะ เราก็มาเตรียมเครื่องต่างๆกันค่ะ หอมใหญ่เราจะหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ เมื่อเราหั่นแล้วนะคะ ให้เราคลี่เขาออกให้เป็นชิ้นแบบนี้นะคะ อย่าให้เขาติดกันเป็นก้อนนะคะ เวลาผัดจะได้โดนความร้อนอย่างทั่วถึงนะคะ ส่วนพริกไทยอ่อนนะคะ เขา ถ้าเขายาวเกินไปเนี่ย ก็ให้เราตัดให้เป็นท่อนๆขนาดพอดีคำนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาโขลกเครื่องสามเกลอกันค่ะ เราจะโขลกรากผักชีให้พอแตกก่อนนะคะ จากนั้นก็ตามด้วยกระเทียมค่ะ เมื่อโขลกกระเทียมจนละเอียดแล้วนะคะ เราจะใส่พริกไทยค่ะ จริงๆแล้วพริกไทยควรจะเป็นพริกไทยดำที่เป็นเม็ดอะนะคะ แต่ว่าวันนี้เราหาไม่ได้เราก็เลยใส่เป็นพริกไทยผงแบบนี้อะนะคะ เราใช้ครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นพริกไทยเม็ดก็ใช้หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เมื่อเราโขลกเสร็จแล้วนะคะ เราก็ตักขึ้นเตรียมนำไปผัดได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เราจะตั้งกระทะใช้ไฟปานกลางนะคะ ใส่น้ำมันนิดหน่อย เมื่อน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่เครื่องสามเกลอที่เราโขลกไว้ลงไปผัดค่ะ ผัดจนกว่าเขาจะหอมนะคะ เมื่อเราผัดจนเครื่องสามเกลอหอมดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่หอมใหญ่ลงไปผัดค่ะ เมื่อเราผัดจนหอมใหญ่เริ่มสุกแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่ตับไก่ลงไปค่ะ ผัดให้เขาพอเริ่มสุกอะนะคะ ยังไม่ถึงกับต้องสุกดีนะคะ จากนั้นเราก็จะปรุงรสชาติด้วยซอสหอย ซีอิ๊ว แล้วก็น้ำตาลค่ะ ผัดให้ส่วนผสมทั้งหมดละลายเข้ากันดีนะคะ เมื่อเราผัดจนตับเริ่มจะสุกดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่พริกไทยอ่อนลงไปเป็นอย่างสุดท้ายค่ะ ผัดให้เขาพอเข้ากันนะคะ ถ้าตับถ้าผัดให้สุกเกินไปเนี่ยเขาจะแข็งได้นะคะ ก็ผัดให้เขาสุกแบบพอดีพอดีค่ะ เมื่อเราผัดจนทุกอย่างเข้ากันดีเรียบร้อย จากนั้นเราก็ปิดไฟแล้วก็ตักเสิร์ฟได้เลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับเมนูตับไก่ผัดกระเทียมพริกไทยนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายนะคะ แล้วก็ยังช่วยเสริมสร้างธาตุเหล็กให้กับเราด้วยนะคะ โอเคค่ะ ถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ช่องสวนครัวของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ